แนะนำตัวให้คนรู้จักหน่อย
ครับ สวัสดีครับเบสครับเล่นรับบทเป็นดาวเหนือเบ้ยขอใหม่อีกทีครับ สวัสดีครับเบสครับรับบทเป็นดาวเหนือในเรื่อง Check Out ครับ
สวัสดีครับ ชาฮับมารุตรับบทเป็นนายครับผม
วันนี้เรามาเจอกันที่ PartnerInCrime
ครับ
มาทำอะไรกันครับผม
มาแสดงความยินดีกับเพื่อนๆครับ
ใช่ครับ
คือผมรู้สึกตื่นเต้นมากกับเรื่องนี้
อ่าครับผม
เพราะรู้จักนักแสดงทั้งเรื่อง
ใช่ครับ
เกือบทุกคนเลย แล้วเวลาเราเห็นเขาอยู่ข้างบนแบบคือรู้สึกดีใจกับน้องๆทุกคน แล้วก็โปรเจกต์เรื่องนี้ใหญ่มากๆ
ใช่ครับ happy
แล้วรอดูเลย
อืม
รู้สึกว่า on ปีหน้าอยากให้ on แต่สิ้นปีนี้
โอ้
ใช่ เพราะรู้สึกมันเป็นซีรีส์วายอีกยกระดับที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้น
ใช่
ใช่เพราะว่าด้วยเนื้อเรื่องเขาจะไปเน้นเรื่องของคดีความหรือว่า story มากกว่าที่จะเป็นเรื่องของโรแมนติกมันก็เหมือนแบบ
ถูก อ่า
มัน
คนละแนวไปเลย
ผมรู้สึกชอบในความที่มันเน้นมันสอดแทรกเรื่องนี้อยู่อ่ะ
อ่า
มันไม่ต้องมาชูเรื่อง LGBTQ มันเป็นเรื่องเพราะมันเป็นเรื่องชีวิตประจำวันไปแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าเหมือนทุกวันนี้แบบทุกคนก็อยากให้ทำแบบทำให้มันเป็นเรื่องที่แบบทุกคนยอมรับได้
อ่า
ใช
แล้วก็ทุกค่นอยู่กับมันได้ด้วย
ก็ธรรมดา
ปกติซีรีส์วายเขาจะนำเส้นเรื่องด้วยความรักถูกไหมครับเพื่อให้คนมาดูในเรื่องของเส้นเรื่องของคนสองคนนี้ว่าเขาจะผ่านอุปสรรคยังไง
อ่าถูกครับผม
แต่เรื่องนี้มันเป็นการเส้นเรื่องของเรื่องของอาชีพ
อ่า
เรื่องของคดีความที่มันใหญ่ๆ แล้วมันก็สอดแทรกด้วยเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผมชอบนะ
ถูก
ผมอยากรอดู
อืมใช่ผมก็รอดูเหมือนกัน
ใช่ครับ เห็นแล้วแบบ ยัดเข้าไปสักตัวได้ไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
ยัดพี่เข้าไปฮะโอเค
<laughs> ยัดเข้าไปเป็นโจรฆาตกรอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็อยากให้ทั้งคู่ฝากเรื่อง Check Out ก็ได้ครับผม
ก็จริงๆก็ มันค่อนข้างเข้มข้นไปในเรื่องของโทนดราม่าครับแต่ว่า
ใช่
ผมว่าตอนเนี้ยมันคือแค่เพิ่งเริ่มต้นนะตามความรู้สึก
ใช่
ใช่ครับของตัวเนื้อเรื่อง
หลายๆคนอาจจะเห็นว่าแบบ มันหนักนะ
ใช่
อืม
แต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีหนักกว่านี้อีกเยอะเลย
หมายถึงอะไรครับที่หนัก
ความดราม่า
อ๋อ
ดราม่าใช่ๆ
ใช่ แล้วก็อันเนี้ยตอนวันนี้ยังเป็น
โอเค
EP 3 อยู่กำลังจะดู EP 4 ไอ้ที่หัวเราะอยู่นี่ก็หนักอยู่เหมือนกัน
<laughs>
<laughs>
ใน EP ต่อๆไปอยากให้รอดูนะครับ ซึ่ง
ครับผม
mood and tone มันจะเริ่มปรับไปเรื่อยๆ ตัวละครจะเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น
อืม
และเข้าใจสถานการณ์รอบข้างมากยิ่งขึ้นทำให้คนดูเริ่ม get ปมหลายๆอย่างมากขึ้น
อา
บอกเลยว่าแต่ละตอนจะมีไคลแม็กซ์ของมันจริงๆ ต้องรอดูครับผม
อืม
EP 3บางคนอาจจะบอกว่าเข้มข้นขึ้นสนุกขึ้นแล้ว EP 4 สนุกกว่าเพราะว่าเราสองคนจะเป็นคนที่คอยไปลงเสียงทุกๆตอน
อ่าอืม
เราจะเห็น
อ๋อก็จะรู้ความคืบหน้า
ตอนเราถ่ายเสร็จอะเราลืมหมดแล้ว แต่เราจะมาลงเสียงเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นเรื่องราวประมาณนึง
อาใช่
เราก็จะโหขนาดนี้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ
อาช็อกนิดหนึ่งช็
แบบ
า
อกนิดหนึ่ง
ขายของจังเลยเราเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> ช็อกนิดนึง
ครับก็ฝากเรื่อง Check Out ก่อนละกันเนาะเพราะตอนนี้กำลัง
ครับ
on อยู่เลย พอดูเรื่องของเราเสร็จนะครับ ก็มาต่อที่เรื่องนี้เลย
ครับผม
เรื่องอะไรนะ
PartnerInCrime ครับ พี่
PartnerInCrime
Partner in Crime ครับผม
<laughs>
แหม
อยู่ใน YMOMENT เหมือนกันช่องอมรินทร์ทีวีครับผม
อ่า
สุดยอดเลย
ใช่ครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตาม Check Out Series คืนนั้นกับนายดาวเหนือด้วยนะครับ ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD 34 เวลา 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป แล้วก็ iQIYI หรือ iq.com เวลา 5 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป เป็น Exclusive Version นะครับผม
ใช่ขอบคุณแฟนๆ ทุกๆ คนเลยนะครับ ที่ให้ความสนใจแล้วก็ตอบรับซีรีส์ของเรา
ใช่ที่คอยติด
ไม่ว่าจะสนับสนุนในเรื่องของ
ครับ
ภาพเอยการแชร์ต่างๆ
อืม
รวมถึง reaction ทาง YouTube ด้วยขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
ฝากสนับสนุนพวกเราต่อไป แล้วก็นักแสดงหลาย ๆ ท่านในเรื่องนี้ก็ได้อยู่ในเรื่อง เรื่องอะไรนะ
Partner in Crime ครับพี่
Partner in Crime
ว่ากูโดนนะ
Partner in Crime
Partner in Crime
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
นี่มาตั้งแต่เช้าแล้วนะ
ใช่ครับ อ๋อเหรอครับ โอเคครับ ใช่ฝากสนับสนุนทุก ๆ คนด้วยนะครับ
ครับ
โอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผม